กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมารีวิวแล้วก็ spoil ของที่จะเข้ามาเป็นในทางด้านของ Godzilla ซึ่ง Godzilla รอบนี้จะเป็นของทางฝั่ง Japan นะคะ หรือว่าของญี่ปุ่นนั่นเอง ตามที่หลุด spoil มาก็จะเข้ามาประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะคะ รูปแบบของการสุ่มก็จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน อันแรกนะคะก็จะเป็นแบบ mini อาร์ พี ให้เก็บ quest แล้วก็ให้เลือกรับชุดนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นแบบวงล้อการสุ่มจะมี buddy ด้วย และแบบที่สามจะเป็นล้างกระดานการสุ่มนะคะ อย่างที่กล่าวมานี้ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะเข้าเซิร์ฟเราทุกชิ้นไหม มาเริ่มที่ชุดเซตนะคะ สามารถเลือกรับได้หนึ่งชุดในเลเวลสุดท้าย อาจจะมา ยี่สิบ เลเวล หรือ ยี่สิบห้า เลเวล แล้วก็ของรางวัลแต่ละเลเวลก็ไม่ทราบนะคะว่าจะเอาอะไรยัดเข้ามาบ้าง และในการปลดล็อกนะคะก็จะใช้ประมาณ หกร้อย หรือ เก้าร้อย ยู ซี อันนี้ไม่สามารถทราบได้เลยต้องรอวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ส่วนใครที่อยากได้ทั้งสองชุดนะคะ ก็จะต้องไปสุ่มเอาในกล่อง ก็เหมือนกับการ collab ที่ผ่านมานั่นแหละ นอกจากนั้นก็อาจจะมาในรูปแบบของวงล้อ Lucky Spin หรือกระดานการสุ่มนะคะ แต่ยังไงเราก็มาดูไอเทมกันก่อนนะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีชุดแรแดงอยู่ สาม ชุดเซตด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแรก ส่วนหัวเนี่ยแว่นตากับผมเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นออกแบบมาจาก Godzilla ส่วนสีทองทองแบบนี้เป็นครีบแบบนี้ดัดแปลงมาจากมังกรทองสามหัวคู่ปรับ Godzilla แน่นอน ท่อนล่างคือดี แล้วก็จะมีชุดเซ็ตผู้หญิงนะคะ โอ้โห รัดรูปสีดำ อันนี้เป็น Godzilla ลำแสงสีฟ้าหรือเปล่า <laughs> นอกจากนั้นนะคะ ก็มีพวกไอเทม เป็น skin หมวก อืม เลเวลสอง ก็อดซิลล่ากินหัว แล้วก็ skin กระเป๋า โอ้โห เวลหนึ่งทุกคนเห็นนะ มีอะไรโผล่มานะ <laughs> เลเวลสองนะคะ ออกมาครึ่งตัวแล้วนะ แล้วก็เลเวลสามนี่ทั้งตัวเลยนะคะ โอ้โห กระโดดเกาะอยู่นะ <laughs> แล้วก็จะมีระเบิดไฟ แล้วก็ระเบิดมือนะคะ อันนี้เป็นพ่วงกับทางด้านของ skin ปืนกรอซ่า เดี๋ยวค่อยไปดูกัน เครื่องประดับ มีสองตัว เครื่องร่อนนะคะ อันนี้ออกแบบจากมังกรทอง โอ้โห skin รถจิ๊บนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับรอบก่อนเลยเนาะ มีแมงติดอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์เมกากอซิล่าใช่ไหมก็อดซิลล่าหุ่นยนต์ skin ร่ม skin กระทะ โอ้โห เท้าก็อดซิลล่าเบลอเทอร์เลย กรอบรูปนะ อันนี้น่าจะเป็นของรางวัลการสะสม ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ มาดู skin อัปเกรดกันบ้างนะคะ เริ่มที่ เอ็ม สิบหก Mega Godzilla Max ห้า Level นะคะ คือจะบอกว่า เอ็ม สิบหก อีกแล้วเหรอ พูดคำนี้อีกแล้ว <laughs> จริงก็ไม่อยากพูดแต่มันมาอีกแล้ว และแต่ละกระบอกนี้ทำออกมาดีมากเลยนะ เอ็ม สิบหก อะ และกระบอกนี้นะคะ ห้า Level ก็มี Heat Effect ด้วย เป็นแสงสีฟ้านะ แล้วก็มีที่ห้อยนะคะ หรือว่าเครื่องประดับ และ skin ต่อมาเป็น Groza Max เจ็ด Level ตัวปืนก็ถอดแบบมาจาก Godzilla ไฟเลยนะ Level สอง Effect ตาย แล้วก็มีระเบิดนะคะ โอ้โห ระเบิดเวอร์มาก เลเวลที่สาม รูปร่างขั้นสูงนะคะ มีเอฟเฟกต์แล้วอะ เลเวลสามก็สวยแล้วนะ ส่วนแจ้งเตือนกันค่ะ ทุกคนดู สวยมาก ก็อดซิลล่าพ่นไฟ เอฟเฟกต์ยิงเลเวลที่ห้า คือเด่นมากอะ แล้วก็มีเครื่องประดับนะ ส่วนรูปลักษณ์สูงสุดเลเวลที่หก สวย สวยอะไรขนาดนั้นนะ ดูเอฟเฟกต์เขาสิ โอ้โห นี่พ่นไฟด้วย เป็นไง ป๊า งามแต่งามว่า ใจคอไม่ดีเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น emotion เล่นกับปืนนะ โอ้ย ร้อนมือ <laughs> แล้วก็จะมี นี่ ปืนใหม่พลาดไม่ได้นะคะ กับท่าควงปืน จุบจับ จุบจับ เป็นไง โอ้โห ควงทั้งวันน่ะ หลังๆมาเนี่ย <laughs> และสุดท้ายเลเวลที่เจ็ดก็จะเป็นซากปรักหักพังนะคะ เพิ่งโดนก็อดซิลล่าบุกมา ของตรงของแต่งปืนนะคะ ชอบตรงเก็บเสียงอะ่ะ ดูดิ <laughs> พ่นไฟยาวเลยทีนี้ และอาวุธอัปเกรดชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็เป็นอาวุธประชิดนะ สามเลเวลนะคะ เลเวลที่หนึ่ง เลเวลที่สองจะเป็นเอฟเฟกต์การใช้นะ หรือว่าเอฟเฟกต์ต่อสู้นะคะ แล้วก็มี kill feed ด้วย อันนี้เป็นมีดใช่ไหมเนี่ย เป็นรูปมีดนะทุกคน ส่งท้ายด้วย buddy ตัวใหม่นะทุกคน ก็เป็น baby baby นะคะ มังกรสามหัวน่ารักอะ โอ้ น่ารักอะ ดูดิ แล้วดู emotion มันนะ <laughs> ดูขามันดิ ต้วมเตี้ยมอะ แล้วปีกแค่นี้มันบินขึ้นได้ด้วยเหรอ <laughs> เออ น่าจะมีคนชอบหลายคนนะเนี่ย นี่นี่มีท่านี้ด้วย นี่ไง เป็นไง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Godzilla นะคะ Godzilla ไฟ แต่ชอบตัวเก่ามากกว่านะ ตัวนี้มันดูไปดูมาเหมือน เหมือนเสือปะ <laughs> นอนก็มีท่าเหมือนกัน มีคำราม คำรามไม่พอ มีพ่นไฟด้วย แฮ่ แล้วก็จะมีบางคนอาจจะถามว่าพี่แล้วของเก่าเนี่ยจะเข้ามาไหม บอกตรงๆเลยทุกคนว่าพี่เนี่ยไม่ทราบนะคะ อาจจะไม่มาหรืออาจจะมาในหน้าแรกนะ ก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีละกันนะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ บ๊ายบาย